อุ๊ยไม่ได้ละช็อตนี้
ทำไม
มันก็ต้องจับมีดให้มันมั่นหน่อยสิคะ <laughs> มาดิครับคุณผู้ชมฉันอยากรู้อย่างหนึ่งว่าพืชไร่กับพืชสวนนี่คือมันต่างกันเยอะไหมมันต่างกันยังไงอะ
ต่างกันดิพืชไร่ก็ไปออกไป
อันนี้คือพืชไร่
ใช่
กูไม่ไปมึงสิต้องไป อันนี้คือพืชสวนค่ะ อะไรนะเธอว่าฉันกระแดะ
ดิฉันเรียกแกะค่ะ
เธอว่าฉันกระแดะคุณพี่คะเขาว่าน้องว่ากระแดะคุณพี่ได้ยินไหมคะใช่เธอว่าพาพิษว่ากระแดะฉันได้ยินเต็มสองรูหูเลยนะนี่เคยดู
เดี๋ยวสมมติลองคุณลองคิดว่าถ้าคุณเป็นครีเอทีฟคนเรื่องนี้คุณจะคิดอะไรในหัวว่าทำไมต้องเป็นแกะกระแดะ
ถ้าเป็นกูนะกูพูดตรงเลยนะ
ทำไม
ไม่มีไปฟาร์มแกะไม่มีอะไรนะคะ
ทำไม
สวนลุม
ทำไมอ่ะ
เธอว่าพาพิษเปล่านะคะหนูเห็นตัว เขาพากว่าหนูจริงๆด้วยค่ะใช่เธอว่าพาพิษไว้ฉันได้ยินเต็มสองรูหูเลยนะ